ทำไมต้องใส่ชุดขาวมาวัด เป็นคำถามในใจหลายๆคนว่าทำไมไปวัดต้องแต่งชุดขาวให้ยุ่งยาก ใส่ชุดสีอื่นไม่ดีกว่าหรือจะได้สะดวก แต่พอใส่ชุดขาวมาวัดก็รู้สึกดี ใจสงบและสบายตามีระเบียบ เพราะแต่งกายด้วยสีขาวสะอาดตาเหมือนกันหมด เป็นการวางรากฐานการมาวัดและการแต่งกายที่เสมอภาค มาดูเหตุผลว่าทำไมเราควรมาวัดใส่ชุดสีขาวที่สุภาพ เราชาวพุทธเวลามาวัด หรือไปร่วมงานบุญต่างๆ ควรแต่งกายด้วยชุดขาวๆที่สุภาพเรียบร้อย การสวมใส่ชุดขาวๆจะมีอานิสงส์ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ชุดขาวจะทำให้เราเกิดจิตสำนึกในการเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้นั่งใกล้ต่อพระรัตนตรัยมากขึ้น ทำให้เกิดความสำรวมระมัดระวังกิริยามารยาทไปโดยอัตโนมัติ สอง ทำให้จิตใจสงบ สะอาด ผ่องใส เป็นการเตรียมตัวก่อนการฟังธรรม ปฏิบัติธรรม เป็นเหตุให้เข้าถึงธรรมได้ง่าย สาม ประหยัดและเกิดความเสมอภาค ไม่มีการประกวดประชันกันว่า ใครรวย ใครจน ใครสวย ใครหล่อ พอเข้าวัดทุกคนเสมอภาค เหมือนกันหมดในการสร้างบารมีสร้างความดี สี่ ทำให้บำเพ็ญบุญได้เต็มที่ เพราะใส่ชุดขาวจะทำให้ไปเที่ยวที่อื่นได้น้อยลง ห้า ดูแล้วงดงามตา เป็นที่เลื่อมใสแก่มหาชนทั้งหลาย